สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ Boy Photo Trick นะฮะ วันนี้เราอยู่กันในยุคที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วมากๆนะครับ การสื่อสารที่ไร้ขอบเขตไร้สายเนี่ยเราสามารถสื่อสารกันได้นะครับ โดยที่เราอยู่บ้าน โดยที่ไม่ต้องออกเดินทางนะครับ เราสามารถประชุม เราสามารถติดต่อกันได้ทางโซเชียลเน็ตเวิร์ก การใช้งานเกี่ยวกับการไลฟ์เนี่ยจึงจำเป็นในการทำงานหรือว่าติดต่อในยุคปัจจุบันนะครับ วันนี้นะฮะผมก็จะมาใช้กล้องของ Canon นะฮะที่เป็น EOS M6 Mark II นะครับในการต่อกล้องเป็นเว็บแคมนะครับ โดยใช้โปรแกรมของ Canon EOS Webcam Utility นะฮะซึ่งเป็นฉบับแบบ beta นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดาวน์โหลดโปรแกรมแล้วก็ลิงก์กับโปรแกรม OBS Studio นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าจะใช้งานง่ายมากแค่ไหน รวมถึงผมจะใช้โปรแกรมนี้นะฮะทำการไลฟ์สดให้ดูด้วยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยไป เริ่มต้นง่ายๆนะครับเข้าไปที่ Google นะฮะ แล้วก็ Search เลยนะครับ Search หาคำว่า EOS นะครับ ก็จะขึ้นละ Webcam Utility คลิกเข้าไปที่อันแรกเลยนะครับ จะมีคำว่า Canon USA นะฮะ คลิกเข้าไปเลยนะครับผม ก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้มาให้นะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างได้เลยนะครับ จะเป็นวิธีการบอกในการดาวน์โหลดนะครับ และตรงนี้ก็จะบอกรุ่นที่ support นะฮะทั้งหมดนะครับ ของเราใช้ Canon M6 Mark II นะฮะ คลิกเข้าไปเลยนะฮะ Canon M6 Mark II เข้าไปที่ EOS Webcam Utility Select ครับผม ทีนี้เราก็ทำการดาวน์โหลดโปรแกรมมาได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการบอกกล่าวคำเตือนนะ คลิกลิงก์ด้านล่างนะฮะ ก็จะเป็นการดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับ กดไปที่ Open นะฮะทำการ Install ดาวน์โหลดโปรแกรมลงมายังเครื่องของเราได้เลยนะครับ คลิก next agree finish ทำตามขั้นตอนนี้ง่ายๆนะฮะ จบนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มทำการไลฟ์นะครับ ให้ทุกคนนะฮะเข้าไปที่เมนูเพื่อปิดเมนู Clean HDMI ก่อนนะครับ เพราะว่าเวลาเราทำการไลฟ์ออกไปเนี่ยข้อความต่างๆ เหล่านี้นะฮะที่ขึ้นบนหน้าจอ LCD เนี่ยจะไม่ไปปรากฏ ที่ผู้ชมนะครับ และก็อีกอันนึงนะฮะเวลาเราปิด Clean HDMI เรียบร้อยแล้วเนี่ยเวลาเราเอาคลิปวิดีโอเหล่านี้ไปตัดต่อใน YouTube เนี่ยมันก็จะไม่ไปรบกวนในคลิปของเราด้วยนะครับ สิ่งที่เราเตรียมอีกอันนึงนั่นก็คือสาย USB-C นะครับ เวลาที่เราเชื่อมต่อกล้องไปกับคอมพิวเตอร์เนี่ยโดยใช้โปรแกรม EOS Webcam Utility นะฮะ ก็ใช้สาย USB-C เสียบเข้าไป แล้วก็ลิงก์ไปยังคอมพิวเตอร์แค่นี้เองนะครับ หลังจากที่เราดาวน์โหลด โปรแกรม Utility เรียบร้อยแล้วนะฮะ ทุกคนก็ทำการดาวน์โหลดโปรแกรม OBS Studio เข้ามานะครับ หลังจากดาวน์โหลดทั้ง 2 โปรแกรมมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้ทำการเปิดโปรแกรม OBS Studio ขึ้นมานะครับผม ก็ให้ทุกคนมาที่ช่องแรกนะแล้วก็จะมีซีนนะครับ เราสามารถสร้างซีนได้ ช่องถัดมานั่นก็คือซอสนั่นเองนะครับ ช่องซอสให้กดมาที่บวกนะฮะ แล้วก็เพิ่ม Video Capture Device เข้ามานะครับ Video Capture Device ก็กดโอเคนะฮะ ในส่วนที่เราเลือกเนี่ย เราจะไม่ได้เลือกไปที่ HP Camera นะครับ เราจะเลือกเป็น Webcam EOS Webcam Utility นะฮะ แล้วก็กดโอเคนะครับ ปึ๊บ กด Ctrl F นะครับ ปึ๊บ เพื่อให้หน้าจอใหญ่ ตรงนี้เราก็จะได้กล้องที่เป็นเว็บแคมมาแล้วนะครับ นี่พอเราได้กล้องที่เป็นเว็บแคมมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ ดึงสัญญาณภาพตรงนี้นะฮะ เข้ามาตัวนี้นะครับ เราก็จะได้ในเรื่องของตัวข้อความหรือว่าอันนี้ผมใส่ข้อความไปวางไว้ก่อนแล้วนะฮะ นะครับผมปึ๊บ แล้วก็ transition มาปึ๊บ ในการต่อ EOS Webcam Utility เนี่ยก็ง่ายมากๆนะครับ อันนี้คือเราต่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก่อนที่เราจะทำการสตรีมเนี่ยเข้าไปที่ Facebook ก่อนนะฮะ ผมได้เตรียมกล้องอะไรพวกนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะ เสียงก็เข้าไปที่เรียบร้อยนะฮะ ทุกคนทำการ เข้าไปที่ Facebook นะครับ ถ้าเข้าไปที่ Facebook แล้วเนี่ยให้สังเกตง่ายๆนะฮะ 3 ขีดจุดๆตรงนี้นะครับปึ๊บ แล้วก็ คลิกไปที่วิดีโอถ่ายทอดสดนะครับ ในการเข้าไปที่ Facebook ในครั้งนี้นะฮะ เราจะขอ Key Stream นะครับจาก Facebook เพื่อที่จะใช้กุญแจเนี่ยไปเปิดทำการไลฟ์นะครับ ซึ่งก็ ขั้นตอนนี้มันจะอาจจะยุ่งยากนิดหน่อยนะฮะ แต่ว่าถ้าทำบ่อยๆเนี่ยจะไม่ยุ่งยากนะครับ เราก็เข้าไปที่คำว่าใช้ Key Stream นะครับ ใช้ Key Stream เนี่ยแล้วก็ ย่อตรงนี้ลงมานะครับ แล้วก็กดคัดลอกปุ่มนี้ พอคัดลอกเสร็จแล้วนะ ให้ทุกคนนะมาที่ตัว OBS Studio นะครับ เข้าไปที่ Setting นะครับ แล้วก็เข้าไปที่คำว่า Stream นะฮะ แล้วก็เอา Key Stream ที่เรา Copy มาเมื่อกี้นะฮะ วางในช่อง Stream Key นะฮะ แล้วก็กดวาง แล้วก็ Apply นะครับ Apply แล้วก็โอเค ทีนี้ทุกคนก็ทำการ start stream นะครับ แล้วก็มาที่ Facebook นะฮะ ตรงนี้ก็จะรอเตรียมเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ตอนนี้กำลังเชื่อมต่อไปยังกล้องอยู่นะครับ ตอนนี้ผมก็จะเริ่มทำการไลฟ์แล้วนะครับปุ๊บโอเค เรียบร้อยแล้วนะฮะ ตอนนี้เราเริ่มทำการไลฟ์กันแล้วนะฮะ นะครับ ตอนนี้ก็จะเพิ่มในเรื่องของจอเรื่องอะไรอย่างนี้เข้ามานะฮะ ตอนนี้เราทำไลฟ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ จะดูว่าเป็นการทำงานที่ง่ายมากๆนะฮะ เราไม่ต้องมีกล่อง Capture Card แล้วนะครับ เราใช้ EOS Webcam Utility นะครับ เชื่อมต่อโดยใช้สาย USB-C เส้นเดียวนะครับ เชื่อมกับกล้องไปยังคอมพิวเตอร์ได้เลยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเช็คกันดูนะฮะว่าภาพที่ได้นะครับในการไลฟ์ออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับนะครับ ตอนนี้เรากำลังทำการไลฟ์เรียบร้อยแล้วกำลังไลฟ์เรียบร้อยแล้วนะฮะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะฮะ ก็ต้องบอกว่าง่ายมากๆนะครับ ไม่ยุ่งยากเลย ทำบ่อยๆ ก็จะชินเองนะครับ ไป EOS Webcam Utility นะฮะ จากที่ผมต่อให้ดูเนี่ยนะฮะ ต้องบอกว่าง่ายมากๆนะครับสำหรับการใช้งานสำหรับใครที่เริ่มต้นอยากทำ Facebook Live อยากทำ YouTube Live นะครับ ก็ต่อกับโปรแกรม OBS แล้วใช้งานกล้องได้ง่ายมากๆนะฮะ ถ้าใครดูมาถึงตอนนี้แล้วนะฮะ ก็ต้องบอกว่าขอบคุณมากที่รับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมอัปเดตคลิปของ Boy Photo Trick นะฮะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ ปาแล้ว